สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมใน part นี้เราก็จะไปตบบอสต่อหลังจาก part ที่แล้ว เราต่อยบอสด้วยหมัดเปล่าไป part นี้ก็ตามที่บอกไว้ เราจะลงมาต่อยตัวนี้ ลงมา เนื่องจากเรามีดาบไฟอยู่แล้ว อาจจะใช้ดาบใหญ่ไม่ได้ใช้ดาบเล็ก การต่อสู้แล้วก็บอสตัวนี้ยังไม่พิชิตไม่ได้ ซึ่งเป็น quest หลัก ที่มันให้มาจากการ อ่า โอเคงั้นก็ลุย หรือก็ใส่ของเหมือนเดิมเพราะมันอยู่ใกล้มากไง อันนี้ ต้องใช้ดาบไฟนะ แต่ดีที่สุดมันเป็น ธาตุพืช อันนี้ไม่ต้องเอาไปเอาเลือดไปแทน ไฟไปก็ได้ แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเพราะไม่มีบัฟไม่มี status ไม่มีอะไรเลย จุดที่ใกล้ที่สุด จุดนี้ นี่ เอ็น พี ซี ผมเจอมา จำไม่ได้แล้วเจอตรงไหน ในแผนที่มันบอกตำแหน่งอยู่ ก็วิ่งไปดูตามตำแหน่งได้ มันจะมีตำแหน่งรูปปั้นตำแหน่ง เอ็น พี ซี เราไม่ได้สนใจตัวนี้ อ่าแมวบางจอ แมวบางจอเมื่อกี้ อ่าโดนกับดักของตก งานเข้าเลย ถ้ากับดักของตก โอ้ย โอ้ยเกือบไป กับดักของตก เสียเปรียบมากเลย เริ่มต้นมาก็ไม่สวยซะละ ดักของตก นี่คืออะไรอ่ะของเน่า เออตืดตืด มาผิดทาง โอ้มาผิดทางแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรทางนี้ก็ไปได้ อ่ะผิดก็ ผิด ก็ผิด มาผิดทาง เจองานช้าง ตัวนี้ร้ายกาจนิ่ง โดนบอกพี่ตายไปซะ ใช้ธนู เรามาลบคำสาปก่อน รู้สึกว่าจะต้องไปข้างล่างเนาะ ต้องเปิดทางลับเข้าไป ถ้ามาทางนี้ก็จะไปเจอบอสดาบไฟ ลบคำสาปออกก่อน อย่างน้อยก็มีสามอันแหละ ทางนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อยู่ทางนี้แน่นอน โป่ง โป่งโป่ง เราไม่จำเป็นต้องฆ่ามัน ใช่ไหม อ่า ได้ แล้วมันก็จะมีเกาะเทพ อยู่ ด่านไหนสักด่านเนี่ยแหละในนี้มันจะมีเกาะเทพ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ไปทางซ้าย ทางขวา สีแดงอย่าไปเหยียบนะระเบิด เหยียบค้างไม่ได้ อันแน่ ตกมาจอยไม่เป็นไร หมดแล้ว อุ้ยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อืมนี่ต้องเก็บไปเยอะ เพราะเราไม่มีนั่นแล้ว มีของสองอย่าง คืออะไร ขวาน แล้วก็ขวานเหรอ ดูจากแววแล้วไม่น่าไหวเลยบอสเนี่ย อืม เอานี้ไปก่อนแล้วกัน ดีกว่าเยอะ นั้นมีคำสาป ลงข้างล่างแล้วไปทางซ้าย ลงล่างเนาะ แปลว่าไม่ได้ลงล่าง ด้านบน ตรงนี้มีรูนนะ อย่าลืมกดด้วยล่ะ เห็นไหม แดงๆ มันซ่อน ก็ตรงตามแผนที่มันบอก เออเออเออโดนกับดักเรียบร้อยติดพิษ เลือดไหลไม่หยุด ขอแบบเดิมอีก ไม่ได้ละ อืม ตรงนี้ใช่ไหม เออ นี่ไงเกาะเทพ นี่คือเกาะเทพ เกาะแห่งแสง บวกเกาะหก เกาะแห่งแสง บวกเกาะหกอ่ะ ของตกอีกแล้ว สุ่มคำสาปให้จัง ไปทางนี้ไปได้ อ่า วิดีโอชั้นเสร็จแล้ว แม่หลบทันของ โอ้โห ตีข้างหลังไกลจัง ตีข้างหลังไกลซะด้วย กว่าจะได้ไปถึงบอส บอส บอสตัวนี้ไม่ค่อยยาก มันแค่ยิงเลเซอร์ได้ นึกว่าจะมาไม่ถึง อ่าฮะ ห้องลับ เรามาเจอห้องลับได้ยังไง เฮ้ย มีหมาด้วย เจอห้องลับเฉย รอบที่แล้วผ่านมาแต่เดินสำรวจไม่ทั่ว ของร่วง แหมกำลังจะระเบิด Description ก่อน กว่าจะเดินไปถึงบอส ออมปัตตภีเลย อืม ถึงแล้ว ต้องมีดาบไฟ การตัดต้นไม้ ศูนย์ damage ขึ้นข้างบน เรามาผิดทางรอบที่แล้ว อ้อมปัตตภีมาเลย ดูเหมือนจะมี มีรูปปั้นหนึ่งองค์ ของเก็บไหมก่อนไปเลยบอส ก็น่าจะไหวมั้ง มาถึงแล้ว นี่ บอส วิญญาณ เราไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลย เอ้ย นี่ต้องทิ้งระยะห่างมัน หน่อย ตีมันเสร็จแล้วทิ้งระยะห่างมันหน่อย มันมีขาแมงมุม โอ้ยหนีแทบไม่ทันดีนะมีบล็อกโล ของเกาะเรา เกาะเรา มันแพ้ไฟ มันยิงเลเซอร์ อ่านนะเห็นไหมยิง laser beam บอสไม่ยาก เรียบร้อย ชิวๆไป easy เรามีเกาะ จากนั้นก็ เอ่อ โดนคำสาปปลาเน่า คำสาปของอะไรเนี่ย ไม่โดนคำสาป อันนี้แน่เลยธนูอ่ะที่เก็บมา ฮิว ฮิว ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย จากนั้นเราก็จะลงยาวๆเลย โอเค ถึงบอสพอดี บอสตัวที่สอง มันมีอยู่ด่านหนึ่งที่ เอ็น พี ซี มันจะได้ของเทพเนาะ ของเทพ รูนเทพอะ รูนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้นเท่าตัว เก็บไป อะไรเก็บไปหมด เราไม่มีของแล้ว อุ้ย อืม กิ่งแทบไม่ทัน ปึ๊บ อ่า ครบ นี่คือคบเพลิงที่ดีที่สุด คบเพลิงที่ดีที่สุด <coughs> ตรงนี้ก็มีศพนะ ได้อะไร มันคือ โอ้ เสก ซัมมอนเนอร์ คาถา ปึ้ง เดินสำรวจก่อน โอ้ย โชคดีจัง โอ้โห ไม่ทัน มันวาร์ปไวมาก เป็นดาบไฟอะตีแป๊บเดียว นี่มันง้างช้าเกินไป <coughs> อืม ลงล่าง ไม่ ไม่ได้มีบัฟมาเลยอะ โอกาสชนะต่ำมาก มีรูน เราไปทางนี้แล้วกัน ทางลัด เปิดรูน ตกไปคือตาย น่าเสียดายเกมนี้มันกดกระโดดไม่ได้ <coughs> ถ้าเกมนี้มีกระโดดด้วยมันจะเจ๋งมากเลย ก็แตกหมด แต่เกาะไป ไอ้บัฟ ปรับอะไรล่ะ ฮิว อืม ได้ทางนี้แหละถูกต้อง อันแน่อันแน่ เราอยู่ห่างๆมันไว้พยายามเสียเลือดให้น้อยที่สุด โอ้ย พยายามเสียทุกอย่างให้น้อยที่สุด อะไรเนี่ยเต็มเลย บังซะด้วยมองไม่เห็น โอ้ขวานความมืด ตรงนี้มีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวสำรวจสิ อืม ในแผนที่มันมีอะไรบางอย่าง โอ้โลเต็มเลย โอ้ของดี ของดี อ่ามันต้องขึ้นข้างบน เดี๋ยวไปดูเทพธิดาก่อน เทพธิดาอะไร ลบคำสาป แมปนี้ไม่มี เอ็น พี ซี โอ้โห สองตัวเลยเหรอ แค่ตัวเดียวก็แย่อยู่แล้ว โอ้ยโดนคำสาปอีก อืมรัวรัว รัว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  อืมร้ายกาจ อืมถึงบอส นี่คือห้องบอส ไม่มีอะไรให้เลยเนาะ เอ่อลงมันสามารถลงด้านล่างได้ด้วยนะ ตรงข้างล่างมีปริศนาอยู่ แต่แก้ไม่ได้เลยปริศนาเนี่ย ปริศนาที่อยู่ด้านล่าง เข้าไปเจอบอสเลยเอาไงดีวะ เนี่ยห้องปริศนา ไม่รู้มันแก้ puzzle ยังไง ไอ้เนี่ยไม่รู้มันแก้ไงจำลองหลายแบบมากเลยตั้งแต่จิ๋ว จิ๋ว จิ๋วเหลือวันหนึ่งแล้วกัน อาจจะมีผลกับบอส ลืมไปว่าไอ้ดาบนี้กิน stamina สูงมาก ร่างแรกมันไม่โหดหรอก ร่างสองนี้ของจริง ร่างสองของจริง ต้องใช้ดาบไฟจิ๋ว ซึ่งมันตีเร็วกว่า มันตีช้าไปหน่อย กลายร่างแล้ว แพทเทิร์นไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเราตีช้าไปหน่อยเท่านั้นเอง โอ้ยวิ่งมาเจอกระสุนเรียบร้อย ก็จบไปแล้วสำหรับ part นี้ part หน้าเราก็จะเอาชนะ บอส ตัวนั้น ตัวที่เราเจอมีทั้งหมดสองร่าง ตรงนี้ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับ
กดไลค์ กดแชร์